คืนรัตนากร ให้ธีรทร ธีรทรหยอดลูกนี้ออกไปทางด้านซ้ายให้กับอายุมาซิก้า มาซิก้าเจอกับทศพร กระชากกระชากแล้วหักหักแล้วหยอดหยอดมาสุภชัย สามศูนย์ เลยโอ้โห บทจะมานี่ โอ้โหสิบห้านาทีแรกครับยิงทีเดียวสามประตูรวดเลยครับบุรีรัมย์ของครึ่งหลังนะครับ
เป็นประตูที่สองในเกมนี้ของสุภชัยนะครับ แล้วก็โหม่งนี้เนี่ยเป็นการโหม่งเข้าประตูครั้งที่สามในปีนี้นะครับของสุภชัยใจเด็ดครับ เนี่ยทำประตูได้หลากหลายรูปแบบจริงๆครับปีนี้ของสุภชัยแล้วก็ยิงขึ้นหลักสิบไปแล้วนะครับสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยครับตอนนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยทำได้ดีมาตลอดแล้วเกือบจะ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่พอไม่ได้
ครับ
หนึ่งหนึ่ง โดน สองศูนย์ ที่คราวนี้เป็นสามเลยดูครับโอ้โหแล้ว เป็นสุภชัยโชว์
ครับ
กับมาซิก้าโชว์ สองโชว์ครับในสิบห้านาที
ได้แอสซิสต์ไปด้วยครับมาซิก้า แต่ถือว่าพอประตูแรกมาที่ความกดดันหายไปเยอะเลยครับความมั่นใจก็เทมาทางบุรีรัมย์ครับ สามศูนย์ เลยครับ